ข้อ 399 การฟังธรรมอันบุคคลอบรมโดยชอบแล้วย่อมให้ถึงพระอรหันต์ด้วยประการฉนี้ เพราะเหตุนั้นในปัญจมวรรคตติยปัณณาสในจตุกนิบาตอังคุตตรนิกายพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายการสี่เหล่านี้อันบุคคลอบรมโดยชอบอยู่ประพฤติโดยชอบอยู่ ย่อมให้ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายโดยลำดับ การสี่อย่างอะไรบ้างคือ ฟังธรรมโดยการหนึ่งสันทนาธรรมโดยการหนึ่งแสดงธรรมโดยการหนึ่งเจริญวิปัสสนาโดยการหนึ่งเหล่านี้แล ภิกษุทั้งหลายการสี่อย่างละย่อมให้ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเปรียบเสมือนเมื่อฝนเมล็ดใหญ่ตกลงอยู่เบื้องบนภูเขาน้ำไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมเลี้ยงลำธารแห่งภูเขาระแหงห้วยและแควให้เต็ม ลำธารแห่งภูเขาระแหงห้วยและแควเต็มแล้ว ย่อมบ่าไปตามหนอง หนองเต็มแล้วย่อมบ่าไปตามบึงบึงเต็มแล้วย่อมบ่าไปตามแม่น้ำน้อย แม่น้ำน้อยเต็มแล้วย่อมบ่าไปตามแม่น้ำใหญ่แม่น้ำใหญ่เต็มแล้วย่อมบ่าไปตามสมุทรสาครชั้นใด ภิกษุทั้งหลายการสี่เหล่านี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันแลละ ย่อมให้ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายดังนี้สัตตมสูตรจบ